อนุดิษฐ์ซัด โรม ปั่นเกมการเมืองใส่ร้ายกล้าธรรมลั่น ธรรมนัสไม่เกี่ยวสแกมเมอร์ท้ามีหลักฐานจริงส่งให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีได้ทันทีพร้อมสนับสนุนรัฐบาลปราบสแกมเมอร์เป็นวาระแห่งชาติ วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นาวาอากาศเอก อนุดิษฐ์ นาคประธานยุทธศาสตร์พรรคกล้าธรรม กธนาคาร ในฐานะคณะทำงานวอรูมพรรคกธนาคารเพื่อตรวจสอบกรณีการอภิปราย และให้สัมภาษณ์กล่าวพาดพิง สมาชิกพรรคกธนาคารเชื่อมโยงสแกมเมอร์ออกแถลงการตอบโต้กรณีที่นายรังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน ปชนอภิปรายและให้สัมภาษณ์เชื่อมโยงชื่อร้อยเอก ธรรมนัส พรหมเผ่า รองนายก และรัฐมนตรีว่าการเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธานที่ปรึกษาพรรคกับขบวนการสแกมเมอร์ทุนสีเทาข้ามชาติว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวไม่มีหลักฐานและบิดเบือนข้อเท็จจริงอย่างร้ายแรงเป็นความพยายามจงใจโยงชื่อบุคคลและพรรคเพื่อหวังผลทางการเมืองมากกว่าจะเป็นการตรวจสอบโดยสุจริต ซัดทำให้สังคมเข้าใจผิด นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์กล่าวว่าการนำข้อมูลผิดมาขยายความในสภาจนทำให้ประชาชนเข้าใจผิดถือเป็นการกระทำที่ขาดความรับผิดชอบและสร้างความเสียหายต่อบุคคลบริสุทธิ์และการที่ร้อยเอกธรรมนัสและนางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในฐานะหัวหน้าพรรคไม่ได้เข้าชี้แจงกมธ.ความมั่นคงแห่งรัฐเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยเหตุผลด้านภารกิจราชการและหลักการทางการเมืองซึ่งเวทีกมธ.ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองมากกว่าเวทีค้นหาความจริงพรรคกล้าธรรมเห็นว่าการตอบโต้บนเวทีลักษณะนี้ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชน ร้อยเอกธรรมนัสได้ชี้แจงผ่านช่องทางราชการครบถ้วนและพร้อมให้ข้อมูลต่อหน่วยงานที่ตรวจสอบด้วยความเป็นธรรมหากฝ่ายค้านมีหลักฐานจริง ก็สามารถส่งให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีได้ทันทีนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์กล่าวแล้วว่า เสนอวาระแห่งชาติปราบสแกม พรรคกล้าธรรมขอเสนอแนวทางเชิงรุกเพื่อแก้ไขปัญหาแก๊งหลอกลวงออนไลน์โดยประกาศผลักดันให้รัฐบาลจัดตั้งวาระแห่งชาติปราบสแกมเมอร์เพื่อบูรณาการทุกหน่วยงานตั้งแต่ตำรวจคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ปปง กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมไปจนถึงประเทศเพื่อนบ้านแนวนโยบายดังกล่าวครอบคลุมทั้งการใช้ Big Data และ เอ ไอ วิเคราะห์ธุรกรรมต้องสงสัยการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมออนไลน์และการดำเนินคดีโดยไม่ละเว้นผู้มีอิทธิพลการปราบปรามต้องไม่มีสองมาตรฐานไม่ว่าคนเล็กหรือคนใหญ่ทุกคนต้องอยู่ณภายใต้กฎหมายข้อกล่าวหาไม่ใช่คำพิพากษา ความจริงต้องชนะการบิดเบือน ลั่นพร้อมพิสูจน์ความจริงทุกเวที นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์กล่าวด้วยว่าพรรคธนาคารยืนหยัด ในความจริงไม่ยอมให้การเมืองสกปรกทำลายคนบริสุทธิ์อีกต่อไปและจะเดินหน้าพิสูจน์ความจริงในทุกเวทีและยึดมั่นทำงานเพื่อประชาชนด้วยความสุจริตโปร่งใสไม่หวั่นไหวต่อแรงโจมตีทางการเมือง